ก่อนปั๊มนมก่อนเอาลูกเข้าเต้า ต้องเช็ดหอนอหรือว่าตัวเต้าก่อนให้ลูกกินนมไหม มีทั้งต้องทำและไม่ต้องทำอ้าวแล้วใครบ้างนะคะ ที่จะต้องเช็ดหอนอแล้วก็ตัวเต้านะคะ ก่อนที่จะให้นมลูกหากลูกของคุณแม่นะ เป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าน้องเจ็บป่วยนะคะ จะต้องนอน admit รักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณแม่นะคะ จะต้องปั๊มนมนะคะ เอาไปส่งให้ลูกทานที่ในโรงพยาบาล ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ เราจะซีเรียสนะคะ เรื่องความสะอาดมากๆเลย ในเคสแบบนี้นะคะ คุณแม่ควรที่จะดูแลนะคะเนาะเช็ดตัวหอนอแล้วก็ตัวเต้านะคะ ก่อนที่จะปั๊มนมให้ลูกค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ คลอดมาสุขภาพแข็งแรงดี healthy ไม่มีอะไรน่ากังวล ก่อนที่แม่จะให้นม หรือว่าก่อนที่คุณแม่จะปั๊มนมอาจจะไม่ต้องเช็ดหอนอหรือว่าเต้านมก่อนให้นมลูกค่ะแต่ถ้าสมมติว่าอากาศวันนั้นร้อนมากเลยเหงื่อไหลไคลย้อยไปหมดเลย แล้วคุณแม่ค่ะไม่มั่นใจในเรื่องของความสะอาดนะคะ คุณแม่จะใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะเนาะเช็ดตรงบริเวณตัวเต้านมนะคะเนาะก่อนที่จะให้นมลูกหรือว่าก่อนที่จะปั๊มนมแบบนี้ก็สามารถทำได้ แต่แนะนำให้คุณแม่ค่ะ ใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ เช็ดตัวเต้านะคะ เช็ดให้สะอาดทั่วทั้งเต้า แล้วก็ปล่อยให้ตัวเต้าแห้งนะคะ คุณแม่ถึงค่อยเอาลูกมาเข้าเต้าหรือว่าถึงค่อยปั๊มนมนะ ก็จะทำให้คุณแม่ค่ะมั่นใจในความสะอาดของส่วนบริเวณนั้นเพิ่มมากขึ้นผ้าเปียกน้ำเกลือหรือว่าทิชชู่เปียกน้ำเกลือนะคะ ที่แม่โบแนะนำนะคะ จะใช้นะคะ แบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้พิกัดจิ้มได้แต่กระด้านล่างคลิปนะคะ